มาแล้วครับขบวน 517 นะครับ กำลังจะวิ่งขึ้นทางยกระดับสถานีบ้านไผ่นะครับ ตอนนี้ 18:15 นาทีนะครับ กำลังจะผ่านบ้านไผ่ <laughs> มีน้องหมาอยู่บนราง 3 ตัวนะครับยังไม่หลบนะครับ ในขณะที่ 417 นี่ก็กำลังจะเข้าบ้านหันแล้วนะครับ อีก 4 นาทีนะครับเข้าบ้านหันขบวน 417 ถ้าไม่ช้านี่เข้าไปแล้วนะครับแต่วันนี้ช้าอยู่ 7 นาทีนะครับขบวน 417 น่าจะไปทันกันแถวแถว ท่าพระแล้วครับผมว่า วิ่งช้านะครับรถปูนเพราะว่าเขาจำกัดให้ใช้ความเร็วแค่นี้นะครับ รถปูน